มาครับ
ใส่เข้าไปแล้วก็ใส่สปริงวาล์วรีเทนเนอร์เข้าไปนะครับ แล้วก็ใช้อันซีแคมกดนะครับ
ใช้อัน
กดเข้าไปเลยครับ กดให้ตรงนะครับอย่ากดไม่ตรงเหมือนผมครับ งานยากแล้วนะครับ ใส่เล็บม้าเข้าไปนะครับ จะเขาเอื่นเล็บหมาเอา
เล็บแมวเล็บแมวหมาเล็บแมว
นะครับ
ก็ใส่เข้าไปให้เข้าล็อกมันนะครับ แต่อันนี้มันไม่เข้านะครับ
อันนี้ก็บ่เขา มันบ่ตรง
เอาเลย เอาไป
นะครับค่อยๆออก
แล้วก็ค่อยๆหมุนออกเลยนะครับ นี่นะครับสูบไปดีเอื้อน วาล์วดีก็เสร็จแล้วนะครับต่อไปวาล์วเสียนะครับ
เอาวางเสียนะฮะ ใส่เข้าไปนะครับ
ใส่สปริงวาล์วเข้าไปครับ ก็ใช้ซีแคมกดเข้าไปเหมือนเดิมครับ หมุนหมุนหมุนเข้าไปพอประมาณครับ
พอแล้วแหละครับ พอแล้ว
นี่นะครับ ก็ใส่เล็บแมวเล็บหมาเข้าไปครับ
มันได้ยินเสียง ได้ยินเหรอ
นี่
เอาไขคว้างแข้งข้อยเนี่ย กาก
แม่นมันบ่อันนี้มันหน่อยข้างล่าง
โอ้
มันหน่อยข้างล่าง นี่นี่
ยิงขึ้นนะ
นี่ อืม บอกทางนี้มันเข้าบ่ได้
อีกแล้วให้เรียนอีกแล้ว
อืม
โอ้
ให้กูเห็นวะเพื่อน ค่อยแววยังไปอีก
เอาใส่
ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
เอ้ยเนาะ เอ้ยไอ้นี่